เอาจริงเราอะจะผิวดีอยู่แค่ประมาณ เจ็ด วัน ในวันที่ แปด จนถึง สิบสาม เนี่ยมันจะเป็นช่วงหลังประจำเดือนยาวไปจนถึงก่อนไข่ตกเอสโตรเจนของเราอะมันจะเริ่มสูงปรี๊ดขึ้นมาละ ผิวของเราอะมันก็จะเริ่มไต่ระดับความดูดีขึ้นไปด้วย คือพอเมนมันจากไปจิตใจของเรามีความสงบมากขึ้น ผิวมันก็สงบเป็นปกติ เรียกได้ว่าเป็นช่วง เจ็ด วันของรอบเดือนทั้งหมดของเราอะที่เราจะรู้สึก happy ที่สุดมาเช็คกับอุณหภูมิของร่างกายเราที่มีอยู่ตรงนี้จะเห็นว่าอุณหภูมิร่างกายของเราก็จะค่อนข้างต่ำร่างกายเราก็เย็นๆชิลๆสบายๆมันก็จะไม่ค่อยกระตุ้นการอักเสบวันไข่ตกวันที่ สิบสี่ เป๊ะเลยนี่เอกเอกไข่ตก ovulation ฮอร์โมนที่ชื่อว่า แอล เอช กราฟสีชมพูเนี่ยมัน peak เลยเอสโตรเจนก็ peak เหมือนกัน จังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่ผิวของเราอะสวยสุด glow สุดจึ้งสุดผิวดูเด้งรูขุมขนดูเล็กเป็นช่วงที่ถ้าบำรุงผิวอะไรที่มันดีอยู่แล้วอะบำรุงต่ออย่าหยุดช่วง luteal phase ก็คือช่วงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เป็นช่วงหลังจากไข่ตกก่อนที่จะถึงประจำเดือนรอบใหม่ช่วงฮอร์โมน drop ทำให้หน้าของเรายมแล้วก็กินเวลายาวนานมากเกือบครึ่งเดือนเลยโปรเจสเตอโรนแล้วก็ตัวเทสโทสเตอโรนจะสูงมากๆซึ่งในความสูงของมันตรงเนี้ยมันจะทำให้หน้าของเรามันรูขุมขนก็กว้างเป็นช่วงของการสะสมสิวแบบยับยับ คือถ้าถามว่าทำไมช่วงก่อนที่เมนจะมาชอบจะเป็นสิวเม็ดใหญ่ๆไตๆโตๆมันมาจากอีช่วงตรงนี้แหละสะสมการระเบิดของสิวภายในร่างกายของเราอยู่สองอาทิตย์เต็มๆก่อตัวจากภายใต้ผิวชั้นลึกของเราแล้วก็ดันจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอุณหภูมิในร่างกายของเราในช่วงนี้ก็สูงมากๆอีกกระตุ้นความอักเสบได้เยอะพอแบบเรามีอารมณ์ที่หงุดหงิดงุนง่านก็จะไปมีผลกับฮอร์โมนอื่นๆในร่างกายพอมันบวกรวมทั้งหมด overall ตรงนี้เข้าไปอะสิวที่เราได้ช่วงก่อนที่เมนมา มันก็เลยเป็นสิวเม็ดใหญ่ๆไตๆขึ้นมาเต็มไปหมด ซึ่งโดยรวม overall นะ ภาพรวมทั้งหมดในหนึ่งรอบประจำเดือนของเราเนี่ย เอาจริงเราอะจะผิวดีอยู่แค่ประมาณ เจ็ด วัน ซึ่งก็คืออยู่ในช่วงประมาณตรงเนี้ยก่อนก่อนไข่ตกเนี่ยประมาณ เจ็ด วัน อย่างเลิศเลยนะเต็มที่อ่ะก็จะประมาณ สิบ วัน และที่เหลืออีกครึ่งเดือน หรือบางคนก็ปาไปอีก ยี่สิบ วัน เราจะเตรียมกลับมาหน้าโทรมหน้ายมกัน